สวัสดีค่ะ วันนี้ครัวแม่ผึ้งมีสาระดีๆมาฝาก กด subscribe กดกระดิ่ง และติดตามที่ Facebook ได้นะคะ วันนี้แม่ผึ้งขอรีวิวที่เปิดกระป๋องจากอีเกียค่ะ ราคาเพียง เจ็ดสิบเก้า บาท ใช้ดีคุ้มค่าน่าแนะนำมากๆ ตัวที่เปิดกระป๋องจะเป็นพลาสติกหนาอย่างดีเลยค่ะ จับแล้วก็ถนัดมือ ส่วนด้านบนก็จะเป็นที่หมุนแบบนี้นะคะ ด้านล่างจะมีเหล็กกลมๆนะคะ เป็นที่ตัดแล้วก็เป็นเฟืองค่ะ ตัวที่เปิดสามารถกางออกมาได้แบบนี้นะคะ ในการใช้งานอันดับแรกเราต้องกางด้ามจับออกมาก่อนนะคะ แล้วก็ให้ขอบของกระป๋องอยู่ระหว่างเฟืองแล้วก็ตัวตัดค่ะ บีบด้ามจับเข้ามาหากันที่เปิดก็จะล็อกกับหัวกระป๋องพอดี แล้วก็หมุนด้านบนค่ะไปเรื่อยๆ ให้รอบเลย เพียงเท่านี้นะคะ เราก็จะเปิดกระป๋องได้ง่ายๆแล้วค่ะ ถ้าชอบสาระดีๆ การทำอาหารอร่อยๆ อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งติดตามครัวแม่ผึ้งด้วยนะคะ